สวัสดีครับคุณผู้ชมคร
สวัสดีครับผู้ชมครับ
ับพี่หลามกับพี่เอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
อยู่ในบูธ
นะครับ
Geely
เราเดินทางมากับ Geely
ถูกครับ
นะครับ Geely ก็พาเรามาที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์แห่งนี้
ออโต้โชว์ ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีงานแถลงข่าวเปิดบูธ
ครับ
นี่คืองานวันแรกเลย
ครับ
นะครับ
ต้องเล่ากันนิดนึงก่อนพี่การมาเยือนบูธ
อะไรฮะ
Geely ในปีนี้
เป็นไงฮะ
ต้องบอกว่า Geely เนี่ยเขาเขาเล่าเล่าถึงประสบการณ์ในปีที่ผ่านมาก่อนเลยว่า
อ่า
ในปี สองพันยี่สิบสี่
ครับ
ก่อนปีนี้
ครับ
Geely ถือว่าประสบความสำเร็จในการเติบโตในตลาดตลาดบ้านเขาด้วย ตลาดโลกด้วย
ครับ
เพราะว่าบ้านเขาเองเนี่ยมียอดจำหน่ายรถเนี่ยผลิตถึงสองล้าน
ใช่ครับ
สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคัน
โอ้โห
ยอดผลิตรวมนะ
ยอดผลิตรวม
ซึ่งส่งออกไปตลาด overseas เนี่ยถึงสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง
ฮะ
ยูนิต
นี่
โห เกือบ ห้าแสน ยูนิตอะ
ใช่คือตลาดเบอร์ไวเนี่ยนะฮะ Geely ทำตลาดได้ดีมากๆใช่
นะครับ อือฮึ นี่คือผลสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ นี่นี่เข้า
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบห้า แล้ว
ใช่แล้ว
นะฮะ ซึ่งในปีสองพันยี่สิบห้า
นะฮะ
เองเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่งานแรกประจำปีเลยของเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เนี่ยที่ทาง
ใช่ ครับ
Geely เองเนี่ยพาเรามาเยือน แล้วมาดูว่าในงานเนี่ยมีรถมากมายหลากหลายรุ่น
ฮะ
แต่ไฮไลท์เนี่ยข้างหลังผมคันนี้
นี่ อันนี้ตอนแรกอะคุมผ้าเอาไว้นะฮะแล้วก็คุณเยี่ยเนี่ยนะฮะที่เป็นวี
ครับ ครับ
พี นะครับ
ครับ
ได้ทำการกล่าวเปิดงาน
ครับ
เสร็จแล้วก็เปิดตัวตัวนี้ซึ่งใส่เทคโนโลยีใหม่มาแบบเยอะมากๆในรถคันนี้
ครับ เรียกว่าเป็นรถ ซี เอส ยู วีไฟฟ้า
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้าล้วนที่เรียกว่าอะไรที่มีเนี่ยใส่มาหมดเลย ทุกระบบ
เป็นศูนย์รวมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ
<laughs>
Geely
ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้เท่าที่ดูเรียกว่าผมเล่าวันนี้อาจจะไม่หมดทุกอย่างนะ
อ่า แต่ว่าวันนี้เราจะเล่าภาพรวมว่า
ครับ
นะฮะในตลาดรถ อี วี ในประเทศจีนเนี่ยนะฮะ
ครับ
Geely ก็ถือเป็นเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่ง
ครับ
ซึ่งแบรนด์ในเครือเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับพี่
นะฮะแล้วก็วันนี้พาสื่อมวลชนไทยพาพามานะครับ
พามาดูครับ
นะฮะคร่าวๆที่ผมอยากพูดถึงก็คือที่คุณเยี่ยแกพูดถึงก็คือสิ่งที่
ครับ
Geely เขามุ่งมั่นมากๆนั่นก็คือเรื่องของมาตรฐานในการผลิตรถ
อืมครับ
นะฮะในเรื่องของความปลอดภัย
ครับพี่
ผ่าน Euro เอ็น แคป มีห้อง lab test
อ่ะ ครับ
ทำทดสอบการชน
ครับ
มาตรฐานแบบที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไล่ชนอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งผมว่าเขาทำได้ดีมาก
อ่ะ ทำได้ดีแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าในปัจจุบัน
ครับ
Geely เองไม่ได้อยู่แค่ในตลาดประเทศจีน
ใช่
เขาเป็นตลาด Worldwide Overseas ที่เราเรียกกันเนี่ย คือฉะนั้นแล้วเนี่ยการผ่านมาตรฐานไม่ได้ผ่านมาตรฐานเฉพาะจีน
ใช่แล้ว ใช่
มาตรฐาน Euro เอ็น แคป อาเซียน เอ็นแคป
อ่า
อะไรก็ตามทีเนี่ยเขาก็ต้องส่งไปผ่านมาตรฐานนั้น ฉะนั้นแล้วในการออกแบบรถสักคันหนึ่ง
ใช่เลย ครับ
ต้องคำนึงถึงในแต่ละข้อบังคับของแต่ละโซนแต่ละประเทศ
ใช่แล้วอย่างในบ้านเรานะอย่างตัวที่มาขายในบ้านเรา
ครับ ครับ
ที่นี่เขาเรียก Galaxy อี ห้า
อี ห้า
ตัวที่บ้านเราเป็น อี เอ็ม ห้า
อ่า
อ่านะฮะ Geely อี เอ็ม ห้า ตัวนั้นก็ว่าใหม่แล้วนะแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่
อ่า ครับ
short blade แบตเตอรี่ใช่ไหมฮะ
อ่ะถูกต้องครับ
หรือว่าผมเรียกว่าแบตเตอรี่ลีคิมฮวง
ลิต ลิตมีดสั้นของพี่อ่ะ
ลีคิมฮวงแบตเตอรี่ลีคิมฮวงลิดมีดสั้น
<laughs>
ซึ่งอันนั้นว่าใหม่แล้ว แต่ในรถ Cruiser ตัวนี้
ครับ
นะฮะ ใน Galaxy Cruiser ตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่ครับ ชื่อว่าเฉินตุง Golden Battery
แบตเตอรี่ อ่า
เป็นแบตเตอรี่ทองคำครับ
ถูกครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นนะพี่ในวิดีโอวิดีโอที่ present ข้างหลังอ่ะเขาโชว์เลยนะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มีหลากหลายการทดสอบ
ที่ ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการการเจาะง่ายแรกเรื่องเจาะเลย
เจาะ เจาะไม่ระเบิดอ่ะ
เจาะแบบเห็นเห็นเลยนะเจาะเข้ากลางเลยอะ
อ่า ใช่
ไม่ระเบิด
ไม่ไม่ไม่ระเบิด
ไม่ลุกอ่ะเขาให้เห็นเลยแล้วก็ผมเห็นอย่างหนึ่งคือเขานำรถเนี่ยก่อนกว่าจะออกมาเป็นแบตเนี่ยรถแต่ละคันเนี่ยมีการผ่านการ
ใช่ ฮะ
test ที่เรียกว่า
กระแทกกระแทก
กระแทกวิ่งวิ่งขึ้นเนินจ้ำอ่ะแล้วมีแกนมีแกนมีแกนเดือยอยู่ตรงกลางอ่ะแล้ววิ่งผ่าน
ขึ้นเนินแล้วมี มีแท่งเหล็กกระแทกขึ้นมา
คือวิ่งแบบตุ้งแบบ เออ ที่บ้านบุบแล้วนะถ้าเป็นรถที่บ้านเนี่ยคือลองกันขนาดนั้นให้เห็นเลยว่าผ่านการกระแทกระดับอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ใช่
ยังทนไหว
คือทนแรงกระแทกได้มากกว่าแบตเตอรี่ทั่วๆไปถึงสิบเท่านะฮะ
ครับ อืม
สิบเท่าเลยแล้วก็ทนอุณหภูมิด้วย
ครับ ครับ
ทนอุณหภูมิ ตั้งแต่ลบสามสิบห้าองศาเซลเซียสไปจนถึง
อืม
หนึ่งพัน องศาเซลเซียสเลย
อันนี้สำคัญเพราะว่าในการไปทำตลาดไม่ต้องอะไรครับแค่เอาแค่ประเทศจีนเนี่ยถ้าเราทราบนี่ในประเทศจีนประเทศที่กว้าง
ฮะ ฮะ
แต่ละโซนแต่ละภาคของเขาเนี่ยอุณหภูมิแตกต่างกันตั้งแต่เรียกว่าบางเมืองลบสามสิบบางเมืองขึ้นไปอุณหภูมิห้าสิบองศาสี่สิบห้าสิบองศา
ใช่ ใช่
เรียกว่าอุณหภูมิแตกต่างกันอย่างมาก
ไอ้ติดลบยังไม่เท่าไหร่นะไอ้ตัวพันองศานี่คือเป็นซีลรอบตัวแบตเตอรี่อ่ะ
ครับ <laughs>
คือไฟไหม้ก็ไม่ไม่สามารถทำอะไรได้อ่ะ
และสำคัญนะนอกเหนือจากในเรื่องของการทนในเรื่องของ
อืม ฮะ
อุณหภูมิที่แตกต่างกันเนี่ยผมยังชอบนะในเจ้า
ครับ
Galaxy Cruiser เนี่ยเมื่อกี้เปิดตัวมา
ครับ ครับ
ในคลิปเด่นๆนะพี่เดี๋ยวนี้เราจะว่าว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยผมจะเรียกว่ารถสะเทินน้ำสะเทินบกได้ไหมครับที่บอกผมเรียกขอเรียกว่ารถสะเทินน้ำสะเทินบกเพราะอะไรมา
ฮะ
เดี๋ยวนี้หลายๆคนน่ะจะชอบบอกว่ารถรุ่นใหม่รถไฟฟ้ารุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
ถ้าเจ๋งเนี่ยคุณต้องลุยน้ำได้ต้องวิ่งในน้ำได้
อ่า ใช่
เรียกว่าลอยน้ำได้อะ
ฮะ
อันนี้เมื่อกี้ตัวเลขใหม่ครับ
ครับ
ลุยน้ำเนี่ยได้ลึกเนี่ยโดยปกติเนี่ยระดับแปดร้อยมิลลิเมตร
อ่า
แปดร้อยมิลลิเมตรนี่คือหมายการลุยนะแต่ถ้าลงน้ำเลยไปไปลอยน้ำในน้ำเนี่ยลอยได้ระดับสองชั่วโมง
อ่า ไม่จม เขาเขียนไว้เลยนะว่า not sinking คือไม่จม ไม่จมนะครับ
ไม่จมแล้วไม่จมไม่นะเมื่อก่อนเราอาจจะเคยเห็นได้ยินว่ามีบางค่ายทำมาเนี่ยสามสิบนาทีระบุไว้แล้วว่าไม่เกินสามสิบนาทีเมื่อกี้ตัวเลขครับสองชั่วโมง
อ่าบางยี่ห้ออ่าอ่า อ่า จ้ะ
นี่เดี๋ยวผมไม่เรียกรถแล้วผมเรียกเรือฮะ
<laughs> แล้ววิ่งในน้ำได้ด้วย ความเร็วประมาณ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือจะให้เห็นว่าที่ผมถึงบอกแค่คำนี้ว่าเจ้า Galaxy Cruiser เนี่ย
อ่ะ
น่าจะเป็นบทบัญญัติใหม่ของรถสะเทินน้ำสะเทินบก
ใช่
ใน ซี เอส ยู วีคันนี้
โอ้ย แล้วตัวนี้มี เอ ไอ ด้วยนะฮะ
อ่า
มี เอ ไอ ด้วย
ใช่ครับ
เขาใส่ DeepSeek อาร์ วัน เข้ามาเลย
อืม
แล้วทำให้ระบบขับขี่เนี่ย มันช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยทำได้ดีมากๆ
ครับ อ่าฮะ
เขาบอกว่าวิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร
ครับ
ถ้ามีอะไรตัดหน้ารถ
ครับ
ระบบหักหลบฉุกเฉินทำงานได้
อ่าใช่เมื่อกี้ก็โชว์ให้เห็นในคลิปวิดีโอว่าตัวระบบเนี่ยจะเช็ค detect ด้านหน้าตลอดทางที่วิ่งไปเนี่ยล่วงหน้าก่อน
อ่า ฮะ ตอนกลางวันได้
ถ้ามีครับ
หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรตอนกลางคืนได้
อืม
หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่ะ ก็ถือว่าเยอะแล้วพี่
มีระบบหลบหลีกแล้วก็เบรกอัตโนมัติให้
แค่แค่นี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วกับระบบที่ให้มานะฮะแล้วดูรูปทรงนะเป็น
โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ อ่า
ซีเอช ยู วี ห้าประตูทรงที่ถือว่าผมว่า
สวยงามสวยงาม
จริงๆไม่จะเรียกว่า C ก็ไม่เชิงอ่ะผมว่าน่าจะค่อนไป D เอส ยู วี แล้วล่ะ
ดีแล้วอะไซส์ใหญ่มากเลย
อ่าคือ คือด้วยรถสไตล์เขาเรียกว่าเป็นรถสไตล์แบบห้าที่นั่งแต่ห้าที่นั่งแบบคันใหญ่ๆ
ใช่ ใช่
แล้วรูปทรงเนี่ยบึกบึนแข็งแรง
ใช่
ในคลิปเนี่ยเขาทดสอบทั้งลุยน้ำใช่ไหมไปในสภาพภูมิประเทศแบบทะเลทราย
ใช่ อ่า
ก็ไปลุยทะเลทรายแล้ว
ลุยมาแล้ว
คือเรียกว่าไปทุกสถานการณ์แล้วระบบขับเคลื่อนเนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยีของระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่อยู่ตรงกลาง
ฮะ
ซ่อนไว้ตรงกลางป้องกันแรงกระแทกแล้ว
ครับ
จ่ายกำลังไปยังมอเตอร์ซึ่งมอเตอร์มีระบบที่เรียกว่าคุมการ ส่งกำลังแยก
หมุน อ่า
แยกนะพี่คือที่ผมบอกแยกเนี่ย
แยกล้อ
เขาสามารถตัดกำลังได้ว่าคุณอาจจะรถบางคันมีขับเคลื่อนสี่ล้อโอเคแน่นอนรุ่นนี้มี
อ่า เออ
สี่ล้อเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งที่ต่างคือคุณเลือกแยกได้ว่าคุณจะขับหลังหรือขับหน้า
ใช่ อ่า เลือกได้
คือคันนี้เป็นทั้งขับหน้าขับหลังและขับสี่ล้อ
แล้วหมุน turn อยู่กับที่ได้ด้วย
อ่าแล้วก็เลี้ยวกลับรถในพื้นที่แคบด้วยการที่ว่าหมุนรถได้
โอ้ เรียกว่าครบเครื่องจริงๆ
นะไม่ธรรมดาคันนี้
นะฮะ ครับผมและนี่คือสิ่งที่เปิดตัวเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
ไฮไลท์ไฮไลท์ของบูธ Geely ปีนี้
ไฮไลท์ของบูธนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีอีกบูธมีอีกหลายคลิป
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแนวตั้งกับพี่เอนะครับเดินดูรถรุ่นที่น่าสนใจนะฮะดู
ครับ เราพาดูหลายๆรถ
เราจะดูว่ารุ่นไหนอ่ะน่าจะไปขายในเมืองไทยด้วย
อาถูก่ต้องถูกต้อง
อ่า ติดตามชมนะครับ
ติดตามชมครับ
นะฮะจะมีอีกหลายคลิปเลยเกี่ยวกับ Geely แล้วก็ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศอื่นๆในงานด้วย
ครับ
นะครับ